สวัสดีเจ้ากู้คน วันนี้เราก็จะชวนกู้คนไปแอ่วกันนะเจ้าตั๋วเอาของขึ้นรถฮื้อเสร็จเจ้ากู้คน
เตรียม
จากนั้นเราก็แวะไปฮับลุงดวงกันนะเจ้าเปิ้นสั่งทำเรือเจ้ากู้คน
ดวง
วันนี้ไปฮับลุงดวงไปล่องเรือไปนั่งเรือเล่นกันเจ้า
แดงก็สวย
ทางเข้าบ้านลุงดวงคืออยู่กลางนาเลยเจ้ากู้คน นาสวยขนาดเลย
จะออกไปซื้อน้ำมันนะดิ
ไปเจ้ากู้คนออกเดินทางกันเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นแยกดอยจ้างนะเจ้า ถ้าตรงไปจะไปดอยจ้าง เลี้ยวซ้ายจะไปทางเขื่อนแม่สรวยเจ้ากู้คน
เดี๋ยวปล่อย
ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเขื่อนนะเจ้ากู้
เหลือหยังมา
จะลง
คนจุดนี้จะเป็นจุดล่องแพเจ้ากู้คน ช่วงสงกรานต์คนเยอะเลย
เก็บมาซื้อเจออะไร เอ้ย
ก็จะขับรถเลาะเขื่อนไปนะเจ้ากู้คน
มาถามเข้าไปหมู่บ้านนู้น
กลางกลางเขื่อนก็จะมีตางฮื้อเรือลงเจ้ากู้คน
เฮ้ย เฮ้ยน้ำขึ้นเยอะว่ะ
มาถึงแล้ว
โอ้ยเหมาะเลย
วิวสวยมากเลย
ท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวเนี่ย แน่นอน แกะเลยนะงั้นอ่ะ โอ้โหหนักจังเลย
ไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย
เป็นมวยนะ โอ้
นะ
พัฒนา
แหวกออกแล้ว
<laughs>
กลับลำ
โอ้เรือเราได้เปรียบนี่ว่ายาวเกิน
โอ้ย เรือน่าฮักขนาดเนาะ
เรือเรายาวเกิน
<laughs>
กลับลำง่ายนิดเดียวเอง
ใส่ชูชีพก่อน
ไหน ไหน
โอ้ มีนกหวีดด้วยว่ะ
อันนี้ไม่มีวะ อันนี้เราไม่มีวะ
นกมีเขาไว้เวลาเสียงให้เขา
อยู่อยู่ในถุงเสื้อค่ะอ้าวน้องอยู่ในถุงเสื้อ
ปี๊ดปี๊ด ฮะ อ๋อ
ถุงเสื้อ
ไม่รู้เรื่องแล้วกระดวงเนี่ยมัวแต่ ใส่ได้ไงใส่แบบกางเกงอ่ะ เข้าใจก่อน
ได้อยู่
อืม
แต่หูซิบ
ใส่เป็นกางเกง
ถุงเอากว้างเลยนะ
อืม
ถ้ามีแพ้เนี่ยเอาคนมาเห็นก็ได้
ให้สุดเลย
กำไว้
เออ
กำไว้
ผ่อนให้สุดเลยสุดไหม
เอ้า
ไม่ได้นะ
เอออันนี้เกี่ยวอันนี้มันเอาหักไปลมพุ่นไม่ใช่
อืมประเทศไทย
<laughs> ใส่บัตรได้
ไปขึ้น
ไม่อยาก
เฮ้ยจะยากอะไรวะอย่างนี้ก็ยังโอเคเลย อืม โอ้ติดยากจังเลยว่ะ โอ้โหมันมีตัวถ่วงอยู่ข้างหน้าไม่กลัวเลย <laughs> มันมีตัวถ่วงอยู่ข้างหน้าอยู่ เอาเช็ดมันหน้ากระจก ใช้ไดสตาร์ทอ่ะ
ก็เร็วเมื่อกี้เร่งไม่ถึงครึ่งไม่ใช่น้ำ
เออก็โอเคใช้ได้เรา
เสบียงเรา
เร็วอยู่
ไม่ต้องรีบไปไหน
เร็วอยู่
อืม พูดถึงว่ามีแพอันนึงก็ลากได้อยู่เนาะ
อยากได้
แล้วก็มาจอดอยู่อย่างเงี้ยหาที่จอดเหมาะๆนอนเล่น โอ้โหร้อน
นี่ไงเราผูกผูกติดต้นไม้นี่ไง
อืม
มานอนเล่น
อืม
ได้เลย
สบาย
ถ้ามีแพเนาะ
อืม
มานั่ง
เนี่ยเดี๋ยวถ้าไม้เห็นดอกก็จะเอาเอา
นั่งปิกนิก
เอ๊ะแพแพนี่มันแพนี่เราสองอันนี้มันจะพอไหมวะ
มาหามาหาต้นไม้ พอพออยู่
เนาะ มันก็พอพอเหมาะกับเรือกับเครื่องอะนะแต่มันถ้ามันใหญ่เกินมันก็จะว่า
เรามีเสบียงนะกินไหม
โน่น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  ระเบียงอ่ะเห็นยังหันก่อน
ฮะ
หันก่อนระเบียงอ่ะ
เม็ดทานตะวันเขาน่ะ
อืม
รอบหน้า
ร้อนจริงๆเว้ยไม่ไหวเว้ย
ถ้าหนาวถ้าหนาวนี่เอาใส่แป๊บเครื่องอุ่นได้เลย
อืม
เนาะ
โอ้โหเราเพิ่งรู้ว่ามันร้อนขนาดนี้
รอบหน้าเราเอาลำโพงมาด้วยเนาะ
<laughs>
<laughs>
มันจะปวดหัวก็
บัดใจเปิดเพลงชิวๆกัน อันนี้เรามาสำรวจ
อืม ลุงมารอบแล้วยังจำไม่ได้เลยเห็นไหมล่ะเลย
ไม่ไม่มีเข้าน้ำ
ทางเรือ ไหวนะ ถ้าเผื่อว่าไม่เนี่ยแต่ว่าเรือมันกว้างอยู่มันอะไรไม่กล้าดิ้นดิ้นได้เธอหันหน้ามังหันมังหลังก็ได้เนี่ย โอ้โห
ไม่กล้าดิ้นน่ะ
หันมาเลยค่อยๆหันมา เลี้ยงเหรอ ให้หมดถ้าไม่หมดไม่ต้องกลับบ้านวันเนี้ย
หมดอิ่ม อิ่มเลยนะ
หนีแล้วเหรอจะอยู่ให้จับเหรอเป็นฉันฉันก็ไม่อยู่ให้จับหรอกแหม
ไปถึงบ้าน <laughs>
คิดว่าหนูมันจะโง่เหรอ
เขาเขาบอกที่จะจับไปพัดกะเพรา
อืม
วิวดีขนาดเลย นี่เข้าฐานเนาะ โดนนะ
ถ่ายรูปเหรอ
เข้าฐานนะ
อืม
บินโดรนวิวสวยดี
มาทำคอนเทนต์ที่เขื่อน
<laughs> ขึ้นไปบนบนละกะ
อืม
วนนั่นแหละ
รถก็จะซ่อม เห็ดก็จะทำ
<laughs>
คอนเทนต์ก็จะเอา
เอาทุกอย่างที่ หารายได้ <laughs> รายได้เสริม
อืม
เอ้าที่ขนมปังวางอยู่นี่หายไปไหนละ
ตกน้ำแล้วก็
ละ
ถ้าโน้นเนฟมัน
มีอันเดียว
เดี๋ยวเก็บเงินไปซื้อบ้านแบบลุงดวงอ่ะ
บ้านแหลม
บ้านบ้านสวนซื้อที่อะ
อืม
อยากอยากได้แบบสงบสงบอ่ะ
อืม โอ้ยโฟวิวสบายนี่โอ้ยนี่เลยทาง